นี่ถือว่าเป็นมือถือ flagship killer ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ มันคือเจ้าตัว poco F8 Ultra และผมบอกเลยนะว่าเครื่องเครื่องนี้ไม่ธรรมดา เพราะเขามาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็นตัว Snapdragon 8 Elite Gen ห้า แรงที่สุดในโลกณวันนี้เป็นยังไง มาดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ครับ หลายคนเนี่ยน่าจะเห็นไฮไลท์ต้นคลิปกันไปแล้วใช่ไหมครับ ว่าเจ้ามือถือเครื่องนี้เนี่ยราคาอยู่แค่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ผมบอกก่อนนะว่าราคาเนี้ยไม่ใช่ราคาที่วันนี้ผมจะมาพูดครับ เพราะถ้าสมมติคุณซื้อวันที่แบบผมเพิ่งลงคลิปไปไม่นานเนี่ยราคามันเหลืออยู่แค่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และยังไม่พอนะ คุณจะได้ของแถมที่เป็นหน้าจอเฉียวหมี่นะครับผมในรุ่น จี ยี่สิบสี่ นะครับเป็นตัวโมเดลปี สองพันยี่สิบหก จอตัวเนี้ยสองร้อยเฮิร์ตซ์นะครับมูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ประกันตัวเครื่อง สอง ปีนะครับประกันจอแตกภายใน หก เดือนเปลี่ยนฟรี หนึ่ง ครั้งนะครับแล้วก็มี YouTube Premium สาม เดือนนะครับแล้วก็ยังได้ตัว Google One หนึ่งร้อย กิกอีก หก เดือนนะครับ Spotify อีก สี่ เดือนคือผมลองนั่งคำนวณของแถมต่างๆเนี่ยผมบอกเลยประมาณเกือบ ห้าหกพัน บาทนะครับถือว่าเยอะมาก หมายความว่าคุณจะซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ยหักของแถมแล้วในราคาไม่ถึง สองหมื่น บาท และคือได้แบบ ซี พี ยู ที่เป็นตัว Snapdragon 8 Elite Gen ห้า คือแบบทุกอย่างเนี่ยมาแบบท็อปสุดๆนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าความแรงของมือถือเครื่องนี้เยอะมากอ่ะผมพามาดูในส่วนของตัวคะแนนก่อนแล้วกันทุกครั้งที่ผมได้รีวิวตัว Poco นะครับผมคะแนนมันจะไปแบบเวอร์วังอลังการมาก ผมเคย test ไอตัว ซี พี ยู ที่เป็นตัว Dimensity ตัวใหม่ล่าสุดตัวท็อปท็อปตัวเรือธงของโทรศัพท์มือถือ สามสี่ หมื่นบาทเนี่ยความแรงยังไม่เท่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย single core ได้ที่ สามพันห้าร้อยเจ็ด แต้มนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว multi core เนี่ยไปถึง หนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบสอง แต้ม แต่ถ้าสมมติบอกว่า เฮ้ย แล้วคะแนน AnTuTu ล่ะพี่ ไปเกือบ สี่ ล้านคะแนนครับ อยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบสาม แต้มนะครับ อันนี้คือเป็นคะแนนที่สูงมาก แล้วถ้าสมมุติถามว่าไอตัวการ์ดจอล่ะของมันล่ะมันเป็นยังไงนะครับ ตัวเนี้ยเขาให้การ์ดจอที่เป็นตัว Adreno แปดสี่ศูนย์ ครับ แล้วลองดูความแรงครับ คะแนนไปถึง สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ซึ่งผมบอกก่อนนะครับว่าเขาไม่ได้เปิดมาแค่ตัว f8 Ultra นะเขามีเปิดตัวที่เป็นตัว f8 Pro ด้วยนะครับ f8 Pro เนี่ยจะใช้ ซี พี ยู ที่เป็นตัว Snapdragon 8 Elite นะครับ ก็คือเป็นตัว Gen หนึ่ง แต่ถ้าตัวรุ่นพี่เนี่ยใช้ตัว Gen ห้า เลยความแรงก็เรียกว่าแรงกว่ากันแรงที่สุดเอาจริงๆ ตัวนี้มันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะในปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่ยังถือว่าเป็นตัวท็อปท็อปอยู่นะครับ ทีนี้ผมขอขึ้นสเปครายละเอียดทั้ง สอง เครื่องนี้ให้เพื่อนๆดูกันก่อนละกันนะครับสองเครื่องนี้จริงๆมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับก็คืออย่างที่หนึ่งเลยในส่วนของตัวหน้าจอขนาดต่างกัน หกจุดห้าเก้า นิ้วกับ หกจุดเก้า นิ้วนะครับส่วนสเปคอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ สามพันห้าร้อย nit เหมือนกันเลย แต่จอตัวนี้มีความเทพอยู่ที่เขาสามารถ dim แสงลงได้ต่ำอยู่ที่ หนึ่ง nit นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Touch Sampling เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ทำให้เวลา touch ในการเล่นเกมเนี่ยอันนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นที่สุดของที่สุดแล้ว Poco เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนราคาคุ้มในการเล่นเกมอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของตัว f8 Ultra เนี่ยจะมีจุดเด่นอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ก็คือเขาจะมีชิปพิเศษที่คอยช่วยประมวลผลนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Vision Boost ดี แปด นะครับ ช่วยเพิ่มความละเอียดเพิ่ม frame rate เอช ดี อาร์ อะไรต่างๆนะครับผม แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยความแตกต่างก็จะมีในส่วนของตัวลำโพงนะครับที่จะมีในส่วนของตัวซับวูเฟอร์แล้วก็การถ่ายวิดีโออะไรต่างๆเล็กน้อยสเปคต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนี้เลยครับซึ่งเอาตรงๆเลยสเปคที่เขาให้มาเนี่ยมันก็เหมือนกันทุกปีนะครับก็คือเขาจะหา ซี พี ยู ที่แรงที่สุดแรมเหมาะสมในปีนั้นๆนะครับใส่ตัว top top มาให้นะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงนิดนึงปกติเนี่ย Poco เนี่ยเขาจะเป็นสีดำเหลืองใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้โทรศัพท์มือถือไม่มีสีเหลืองนะจ๊ะตัวที่เป็น Ultra วันนี้ผมได้สีพิเศษมาครับมันจะเป็นสีกางเกงยีนครับตัวนี้เหมือนตัวผ้ายีนเลยแล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับกับถ้าสมมุติคุณไม่ชอบแบบที่มันเป็น texture ผ้านะครับเขาก็จะมีตัวโทรศัพท์มือถือเครื่องที่เป็นสีดำนะครับส่วนตัว Pro เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสามสีด้วยกันก็คือสีดำแบบเครื่องนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวสี Titanium Silver กับตัวสีน้ำเงินนะครับก็จะมีสามสีด้วยกันอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนแล้วนะครับทีนี้เราลองมาดูดีไซน์โทรศัพท์มือถือกันดีกว่าทั้งสองเครื่องเหมือนกันผมขอพูดในส่วนของตัว Ultra แล้วกันนะครับสำหรับตัว Ultra เนี่ยต้องบอกว่าเขาจะมีตัวปุ่มนะครับหนึ่งปุ่มที่เป็นตัวปุ่ม power เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับด้านหลังของเขาเนี่ยมันจะมีความพิเศษนิดนึงครับคือถ้าสมมุติตอนดูสเปคอะผมจะพูดไปแล้วใช่ไหมว่าเขาจะมีในส่วนของตัว subwoofer ตัวนี้เป็นลำโพงของทาง Bose นะครับเอาจริงๆทั้งสองเครื่องนี้เป็นลำโพงของทาง Bose เหมือนกันเลยแต่แตกต่างกันในส่วนของตัว subwoofer ที่ตัวรุ่นพี่ Ultra เนี่ยเขาจะมีมาให้ตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวลำโพงเนี่ยเขามีทั้งลำโพงด้านล่างลำโพงด้านบนนะครับแต่ตรงนี้ขอตินิดนึงแล้วกันหลังจากที่ผมได้ลองฟังนะผมรู้สึกว่าลำโพงตัวล่างอ่ะเสียงมันดังกว่าตัวลำโพงตัวบนนะครับพอเสียงมันไม่เท่ากันเนี่ยผมรู้สึกว่ามิติเสียงมันดูแอบแปลกๆนิดนึงนะครับแต่อันนี้ขึ้นอยู่กับคนฟังอะไรต่างๆแล้วกันแต่ถ้าสมมติคุณวางโทรศัพท์มือถือไกลตัวหน่อยอ่ะผมว่ามิติเสียงมันดีแต่ถ้าสมมติเราฟังเวลาที่แบบเปิดลำโพงแล้วฟังมือถืออยู่ใกล้ๆเกินไปเนี่ยมิติเสียงมันจะดูแปลกๆเพี้ยนๆนิดนึงขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนละกัน
เดี๋ยวคุณมองตามนาฬิกานี้นะครับ
ไม่มีปัญหาหรอกหมอ แต่ขอเตือนคุณหมอไว้ก่อนนะครับ <laughs> ประสาทตาผมไวมาก แฝงเร็วๆ เดี๋ยวจะหาว่าผมจะรังแกหมอ
พร้อมนะครับ
ต่อมาในส่วนของตัวด้านล่างของโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยเขาอัปเกรดเป็นตัว สามจุดสอง นะครับรองรับ โอ ที จี แล้วก็ในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อย วัตต์แล้วนะครับส่วนที่แตกต่างกันสำหรับตัว Ultra ตัว Pro ก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับตัวแบตเตอรี่ตัว Pro เนี่ยจะได้ที่ หกพันสองร้อยสิบ นะครับส่วนตัว Ultra เนี่ยจะได้แบตที่ หกพันห้าร้อย ด้วยกันก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยทีนี้ในส่วนของตัวกล้องอันเนี้ยต่างกันชัดเจนนะครับคือมันเป็นสเปคแบบ ห้าสิบ ล้านเหมือนกันนะครับอะไรต่างๆเหมือนกันแต่ว่าถ้าคุณลองไปดูเชิงลึกเซนเซอร์จะไม่เหมือนกันนะตัวกล้องหลักของตัว Ultra เนี่ยจะเป็นตัว เก้าห้าศูนย์ นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีความเทพและความคมมากกว่าวันนี้ผมขอพูดถึงในส่วนของตัว Ultra เพราะว่าผมไปลองตัว Ultra มานะครับต้องบอกตรงๆว่าเอาจริงๆตัว Poco อ่ะออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เอาใจสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปสักเท่าไหร่เน้นในเรื่องของความแรงนะครับคนที่แบบว่าชอบเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยจะทำได้ดีมากกว่าแต่ถามว่าเรื่องการถ่ายรูปมันถึงขั้นแย่ไหมไม่นะครับมันสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้โอเคเลยอย่างอันเนี้ยผมไปลองถ่ายแบบน้องหมาน้องแมวน่ารักน่ารักมานะครับก็ถ่ายออกมาได้สวยงามดีนะครับเนี่ยน้องหมาน้องแมวนะครับก็จะดูแบบเฮ้ยแสงมันดูดีดูสวยนะแต่อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าภาพถ่ายพวกนี้เนี่ยเป็นภาพถ่ายตอนกลางคืนนะครับไม่ใช่ตอนกลางวันนะจ๊ะถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็ในส่วนของตัวโหมดถ่ายแบบถ่ายแสงไฟถนนไงให้มันเป็นเส้นอันนี้สามารถทำได้นะครับมีโหมด auto ให้แต่ผมรู้สึกว่ามันแอบแปลกๆนิดนึงคือเขาเปิด speed shutter น้อยไปเปิดหนึ่งส่วนยี่สิบนะครับมันก็เลยทำให้ไฟเนี่ยมันยังไม่เป็นเส้นนะครับมันดูเป็นแบบขึ้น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 นะครับอันนี้ก็ดูแปลกดีแล้วก็ในส่วนของการถ่ายอันนี้คือรูปต้นฉบับนะให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วถ้าสมมุติบอกว่าเฮ้ยคุณอยากจะไปถ่ายแบบซันต้าให้มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไร bokeh สวยๆใช่ไหมนี่นี่ถ้าสมมติไม่ให้ดูรูปแรกคุณจะคิดว่านี้คือ bokeh ของเขาเลยคือมันสวยมากๆนะสำหรับในส่วนของตัวกล้องนะครับทีนี้เรามาลองดูในเรื่องของการถ่าย Portrait Mode คนดีกว่าอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกถ่ายออกมาแล้วค่อนข้างแอบชอบมากๆนะครับอ่ะเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้ครับก็จะมีในส่วนของตัวโหมด Portrait ที่ผมไปถ่ายมานะครับเขาสามารถเก็บรายละเอียดสีได้ค่อนข้างดีคือมันเป็นสีที่แบบไม่ดูฉูดฉาดมันเป็นสีที่ดูเป็นธรรมชาติแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือ skin tone ครับ skin tone ของตัวผิวหนังของเราเนี่ยเขาดูแบบใส่ใจในการเกลี่ยสีดีมันให้ skin tone ที่ดูแบบเนียนตานะครับอย่างผิวอะไรครั้งเนี้ยมันจะดูเนียนมากกว่านะครับซึ่งเอาตรงๆผมลองไปถ่ายเทียบกับตัว Pro มานะครับอ่ะผมเปิดตัว Pro เทียบให้ดูแล้วกันว่าภาพที่ได้มาเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยถ้าสมมติเราลองดูเปรียบเทียบกันนะครับเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยโทนสี bokeh การละลายต่างกันเลยนะครับคือถ้าสมมุติคุณแบบว่าอยากถ่ายภาพได้สวยมากกว่าเงี้ยตัว Ultra ก็กินกว่านะครับแล้วก็ถ้าสมมุติคุณแบบว่าลองสังเกตดูดีๆมันจะเป็นคนละระยะด้วยนะครับตัวที่เป็นตัว Pro เนี่ยเขาจะถ่ายในระยะหกสิบมิลแต่ถ้าสมมุติเป็นตัว Ultra เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้ามิลก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับว่าทำไมการละลายการ bokeh อะไรต่างๆเนี่ยตัว Ultra มันดูดีกว่าเพราะว่ามันเป็นระยะที่แตกต่างกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นภาพเปรียบเทียบกันไปคู่แบบเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาลองดูในส่วนของตัวการถ่ายกล้องเมนหลักกันบ้างอันนี้ก็คือภาพที่ได้จากตัวกล้องหลักนะครับระยะจะไม่เท่ากันเลยอันนี้คือถ่ายยืนตำแหน่งเดียวกันนะเพราะว่าตัวเซ็นเซอร์จะเป็นคนละตัวเซ็นเซอร์กันนะครับหรือจะเป็นการถ่ายระยะการซูมต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพการถ่ายซูมต่างๆนะครับก็จะมีระยะที่แตกต่างกันไม่เท่ากันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าทั้งสองตัวนี้ทำออกมาได้ดีก็คือในเรื่องของสีที่มันค่อนข้างโอเค มากๆนะครับผมสีค่อนข้างโอเคมากๆ ส่วนเรื่องระยะหวังผลในการซูมเนี่ยสำหรับตัว Ultra นะผมรู้สึกว่าอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เท่านะถ้าเกิดเป็นร้อยเท่าเนี่ยเราจะเห็นว่าภาพมันไม่ชัดและมันจะดูเป็นวุ้นๆแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นการซูมแบบดิจิตอลดังนั้นในเรื่องกล้องเนี่ยผมมองว่าไม่ธรรมดาทีนี้ลองมาดูรูปเซลฟี่กันบ้างครับเซลฟี่เนี่ยก็แตกต่างกันแน่นอนเพราะว่าตัว Pro ยี่สิบ ล้านตัว Ultra สามสิบสอง ล้าน แล้วก็นี่คือภาพที่ทั้งสองเครื่องตัวนี้เนี่ยถ่ายเซลฟี่มานะครับก็จะเห็นว่า detail รายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะแตกต่างกันระยะเนี่ยเอาจริงๆมีการต่างกันเล็กน้อยนะครับก็จะเห็นว่าสองอันนี้ภาพมุมมองมันไม่เป๊ะกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่เอาจริงๆเวลาเราเลือกถ่ายเนี่ยเราพยายามถ่ายให้มันตรงกันมากที่สุดนะครับแล้วนอกจากการถ่ายเซลฟี่นะครับจะมีอีกหนึ่งสิ่งครับก็คือในส่วนของตัวเลนส์ ultra wide นะครับเราจะเห็นว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีทั้งคู่นะแต่ถ้าเราลองดูดีๆนะครับในส่วนของตัว Pro รอบนี้เนี่ยเขาจะทำได้กว้างกว่านะครับระยะจะมีความกว้างกว่าสเกลภาพก็จะแบบแตกต่างกันนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าสมมุติเราลองซูมดูปุ๊บเราจะเห็นเลยว่ารายละเอียดเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเพราะอะไรครับเพราะตัว Ultra เนี่ยเขาเป็นแบบ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับแต่ถ้าสมมุติเป็นตัว Pro เนี่ยจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลดังนั้นรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยตัว Ultra จะเทพมากกว่านะครับอ่ะทีนี้เรามาลองดูในเรื่องของการถ่ายวิดีโอกันบ้างดีกว่านะสำหรับการถ่ายวิดีโอเนี่ยรอบนี้ผมขอลองแค่ตัว Ultra ละกันนะครับผมมีได้ลองไปถ่ายนักร้องนะครับที่ตอนกลางคืนอ่ะลองดูกันละกัน
ขอเพียงแค่รักน้อยๆแค่พอมีแรงที่คอยแม้เธอจะหลอกลวงกัน แม้เธอไม่คิดอะไร หัวใจฉันอ่อน
แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองไฟล์วิดีโอตอนกลางวันกันดีกว่าซึ่งผมบอกเลยว่ามันสามารถถ่ายแบบ สี่ เค หกสิบ เฟรมได้แล้วมันก็สามารถถ่ายไฟล์ล็อกได้ด้วยนะครับเป็นยังไงลองดูกัน
ทีนี้มาดูกล้อง โฟร์ เค หกสิบ เฟรมกันบ้าง ดูดิว่าความคมกริบนี่มันจะแตกต่างกันแค่ไหน โอเค
แต่เนี้ยผมบอกเลยมันอาจจะดูธรรมดาเกินไป แปด เค สามสิบ เฟรมจริงๆเครื่องนี้ก็ถ่ายได้แต่มีอยู่อันนึงครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูคือเขาสามารถถ่าย slow motion ได้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เฟรมแต่ผมบอกกันนะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ยจะเป็นแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แต่ถ้าสมมติอยากได้ความชัดเนี่ยเป็นแบบ Full เอช ดี จะอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ เฟรมเป็นยังไงคุณลองดูกัน เป็นไงถ่าย slow motion แบบโคตรเวอร์ หนึ่งพัน กว่า frame rate คือผมก็ต้องบอกตรงๆนะมันเอามาหวังผลใช้งานอะไรต่างๆไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าความชัดเนี่ยมันค่อนข้างต่ำมาก เอช ดี มันไม่เพียงพอแต่ในมุมมองผมอะใช้ฟังก์ชันที่มันเป็น Full เอช ดี เก้าร้อยหกสิบ เฟรมแค่นี้ก็ slow ได้เวอร์แล้วนะครับเพราะว่าโทรศัพท์มือถือทั่วๆไปเงี้ยถ่ายกันได้เท่าไหร่ สองร้อย ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบ ตัวนี้ได้ เก้าร้อยหกสิบ ถือว่าสูงมากๆแล้วนะครับที่มันสามารถประมวลผลได้สูงขนาดนี้อันนี้มันเป็นเพราะทั้งในส่วนของตัวเซนเซอร์เอง แล้วก็ในส่วนของตัว ซี พี ยู นะครับที่เขาใช้ตัว Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ซึ่งตรงนี้ผมบอกก่อนว่าการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกับตัวรุ่นน้องแล้วนะรุ่นน้องเนี่ยจริงๆกล้องหลังจะได้เท่าๆกันแต่ว่าในส่วนของตัวกล้องหน้าจะมีความแตกต่างเพราะว่าตัว Ultra ถ่าย สี่ เค สามสิบ ได้แต่ว่าตัว Pro ไม่สามารถถ่าย สี่ เค สามสิบ ที่กล้องหน้าได้นะจ๊ะอันนี้ถือว่าเป็นข้อแตกต่างอีกหนึ่งอย่างทีนี้เรามาพูดเรื่องความแรงกันดีกว่าหลายคนรู้สึกว่าการรีวิวเจ้าตัว Poco เนี่ยต้องพูดถึงความแรงใช่ไหมเพราะว่ามันคือ flagship killer ใช้สเปคตัวโหดตัวท็อปนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าตัว Ultra เราจะใช้ตัวที่เป็น แรม สิบหก นะครับแต่ว่าถ้าตัว Pro เนี่ยเราจะใช้ตัวที่เป็น แรม สิบสอง เรามาลองดูเกมแรกกันครับสำหรับ setting เนี่ยผมจะตั้งค่าให้เหมือนกันนะครับก็คือปรับตั้งค่าเป็นแบบสูงสุด หกสิบ เฟรมนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าทั้งคู่เล่นได้ลื่นไม่มีปัญหาเลยมันก็ต้องลื่นแหละครับโอ้โห Snapdragon แปด Elite ขนาดนี้ยังไงก็ลื่นนะครับแต่ถ้าสมมุติเราลองดูดีๆเนี่ยมันมีความลื่นที่ลื่นแบบแตกต่างกันนะผมมองด้วยตาเปล่าเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าตัว Ultra มันมีความลื่นที่มากกว่ามันเหมือนลื่นแบบเหมือนเรามองร้อย ร้อยยี่สิบเฟรมอยู่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องความร้อนเนี่ยเท่าที่ผมลองจับดูนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาอะไรประมาณนี้ส่วนตัวที่เป็นตัว Pro เนี่ยมันลื่นเหมือนกันแต่ถ้าลองดูเปรียบเทียบผมไม่รู้ว่าถ้าสมมติถ่ายผ่านกล้องเนี่ยเพื่อนๆจะมองออกไหมนะมันลื่นนะแต่รู้สึกว่ามันไม่เท่ากับตัว Ultra ดังนั้นเกมที่กินสเปคโคตรๆอย่างเช่นเกม Genshin เนี่ยเล่นได้ทั้งคู่ครับถ้าคุณอยากจะซื้อมาเล่นเกมเนี่ยซื้อตัว Pro ผมก็ว่าพอนะครับทีนี้เรามาลองดูเกมต่อไปกันดีกว่ากับเกม Mobile Legends นะครับซึ่งเกมเกมนี้เนี่ยมันมีความเจ๋งตรงที่มันสามารถปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้นะครับตรงนี้ผมตั้งค่า setting สูงสุดเหมือนกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเหมือนกันนะครับถ้าเราลองดูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าทั้งสองเครื่องมีความลื่นเหมือนกันนะครับลื่นแบบว่าไม่มีความแตกต่างเลยแต่ถ้าสมมุติเราลองเปิดมาดูในส่วนของตัวเมนูเกมครับมันจะมีวัดในส่วนของตัว frame rate ใช่ไหมผมจะเห็นเลยนะว่าในส่วนของตัว Pro อ่ะมันจะมี frame rate ที่เรียกว่าหล่นลงมาอยู่ประมาณร้อยเฟรมหรือต่ำร้อยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าสมมุติเป็นในส่วนของตัว Ultra เท่าที่ผมดูกราฟมาหลังจากที่แบบได้ลอง test ลองเล่นแล้วอ่ะมันจะแทบแบบเรียกว่าแทบค้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมอะเฟรมแทบจะไม่ตกเลย อันนี้ก็จะเป็นเพราะว่ามันเป็นตัวชิปที่ใหม่กว่า ก็คือได้เป็นตัว Gen ห้า แล้วเขาก็จะมีในส่วนของตัวชิปที่เอาไว้ boost สำหรับการเล่นเกมไว้ด้วยอีกหนึ่งชิปนะครับทำให้มันแบบว่าดูเล่นได้ดีมากกว่านั่นเองเนาะ ต่อมามาลองดูเกม Delta Force กันดีกว่าครับ ผมจะปรับภาพนะครับให้มันเป็นแบบ เอช ดี นะครับ แล้วก็ตั้งค่า frame rate เนี่ยไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ ซึ่งผมต้องบอกตรงๆว่าแม่งเล่นโคตรลื่น คือลื่นแบบลื่นมาก อันเนี้ยอาจจะเป็นผลพลอยได้มาจากในส่วนของตัวหน้าจอก่อน คือจอมัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็จริงครับ แต่ว่าในส่วนของตัว touch sampling rate อ่ะ มันดีมากคือ สองพันห้าร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์อ่ะ แตะปุ๊บคือไปกดคือยิงหันซ้ายหันขวาเงี้ย มันติดนิ้วมากๆนะเพราะว่าตัว touch sampling rate มันสูงมาก เวลาที่คุณแบบโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาอะไรเงี้ย มันจะไปแบบได้ติดมือมากๆ ซึ่งอันเนี้ยผมยอมรับเลยว่ามันเล่นได้ดีนะครับ ผมใช้คำพูดว่าแยกไม่ออกเลยดีกว่า แต่ถ้าสมมติเรามองจับผิดอะตัว Ultra มันก็แอบดีกว่านิดนิดนึงนะครับ ใช้คำว่านิดเดียวจริงๆนะครับ คือ ไม่สังเกตไม่รู้นะครับ ต่อมาเรามาลองดูแบบเกมขับรถกันดีกว่านะครับ ก็คือเจ้าตัว Racing Master นะครับ ซึ่งเกมเกมนี้เนี่ยผมตั้งค่าเป็นแบบสูงสุด หกสิบ frame rate เอาไว้นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็วัดความแรงในส่วนของตัว ซี พี ยู การ์ดจออะไรต่างๆเนาะ มันสามารถเล่นได้ลื่นๆทั้งคู่เลยนะครับ แบบว่าชิวอะใช้คำพูดว่าชิวอะเออ ก็ล็อกแค่ หกสิบ เฟรม ซึ่งเครื่องเครื่องนี้เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของตัว gyro เนาะ เวลาที่แบบเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราเอียงอะไรต่างๆเนี้ยค่อนข้างโอเคมาก เท่าที่ผมลองสังเกตมา ถ้าโทรศัพท์มือถือเกินราคาหมื่นหนึ่งอะ gyro เทพเหมือนกันหมด ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรมากมาย ยกเว้นโทรศัพท์มือถือที่แบบราคาต่ำแบบ สามพัน บาท ห้าพัน บาท แปด เจ็ดพัน บาทอะไรเงี้ย ตัวนั้น gyro จะมีผล แต่ว่าพอเป็นโทรศัพท์มือถือแบบ Killer Flagship ขนาดเนี้ย gyro ดีเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ไม่ค่อยมีความแตกต่างสักเท่าไหร่ คือถ้าดูกันดีๆ ตัว Ultra อาจจะลื่นกว่านิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้แบบจับผิดอะไรขนาดนี้ถ้าผมไม่ได้เปิดมาตีคู่ก็ใช้คำพูดว่าลื่นเหมือนกันทั้งคู่ครับ ก็เรียกได้ว่าเจ้าตัว poco F แปด Series เนี่ยรอบนี้ถือว่าทำมาดีนะครับ แต่เอาตรงๆเลยส่วนตัวผมนะ Xiaomi อ่ะเขามีออก โอ เอส ใหม่ออกมาเรียบร้อยแล้วใช่ปะที่เขาบอกว่าทำให้มันดูลื่นขึ้นน่ะทำให้มันดูลื่นขึ้นอะไรเงี้ยผมอยากจะให้เขาเอามาลงใส่ตัว poco บ้างเพราะผมรู้สึกว่าการใช้งาน interface Poco ก็คือ Poco มันยังมีความรู้สึกนิด ๆ ที่แบบว่าบางจังหวะมันไม่ smooth บางจังหวะมันไม่ลื่น แต่ตัวรุ่นพี่ที่เป็นตัว Xiaomi อ่ะเขามีอัปเดตซอฟต์แวร์ออกมาแล้ว แล้วมันทำออกมาได้แบบค่อนข้างประทับใจ คือตอนนั้นที่ผมรีวิวเจ้าตัว Hyper โอ เอส ตัวใหม่อ่ะโอ้โห แม่งประทับใจมาก อันเนี้ยผมรอดูเลยว่าเจ้าตัว Poco จะมีอัปเดตออกมาทำให้มันแบบดูลื่น interface ดูดีมากไหม แต่อันนี้มันก็เป็นแค่แบบในส่วนของตัว interface เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าสมมติใช้งานจริงเล่นจริงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ลื่นอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติเรารีวิวโทรศัพท์มือถือในปี สองพันยี่สิบห้า เราไม่พูดถึง เอ ไอ ก็ไม่ได้ถูกต้องไหมครับสำหรับ เอ ไอ เนี่ยต้องบอกกันตรงๆเลยว่าเขาก็มี built-in ใส่ในส่วนของตัว Gemini มาให้นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Google Photo อันนี้ก็มีมาให้เนาะถ้าสมมติเราแบบกดดูตรงเนี้ยมันก็จะมีตัว Google Lens นะครับผมถ่ายออกมาปั๊บ อันนี้ก็ใช้งานค่อนข้างสะดวกหน่อยนะครับ กดปึ้ง มันก็ search ให้ อันนี้ถ้าสมมุติคุณใช้ตัวที่มันเป็นตระกูลของ Xiaomi อ่ะ มันก็จะอยู่ในกล้องแล้วก็ใช้ค่อนข้างง่ายนะ คือแค่แบบเปิดกล้องปุ๊บ แล้วก็อยู่แถบเมนูด้านบนคุณก็สามารถกดใช้งานได้เลย อันนี้ค่อนข้างสะดวกนะครับผม แล้วก็มันยังมีอย่างอื่นอีกที่เป็นเหมือนกับตัว Deep Think นะครับที่อยู่ในโน้ตนะครับ สามารถช่วยเขียนบทความอัตโนมัติอะไรต่างๆ ได้อ้อมีอันนึงที่ผมชอบอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนตัวผมผมมีการถ่ายวิดีโอบ่อยๆ มั้ง คือเราสามารถเปิดในส่วนของตัวเครื่องบอกสคริปต์หรือว่าตัว prompter ได้นะ เนี่ยมันก็จะเปิดขึ้นมา คุณก็ถ่ายวิดีโอไปจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังอะไรเงี้ย คุณสามารถเปิดปึ้งได้นะครับ อ่ะ เนี่ยเครื่องบอกสคริปต์ คุณก็มองจอไปเลยนะครับ อ่านนี่นี่นี่มันก็จะเป็นในส่วนของตัวสคริปต์ อันเนี้ยมันทำให้เวลาที่เราถ่ายงานอ่ะมันดูโปร เพราะว่าสายตาเราจะไม่ลอกแลกไปนองแบบ อ่ามองบีบหน่อย มองบีบหน่อย ตาเราจะมองที่กล้องอย่างเดียวนะครับผมอันนี้ก็สำหรับคนที่แบบว่าขี้เกียจจำสคริปต์มีสคริปต์ขึ้นหน้าจอเลย อันนี้ก็สะดวกนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัว เอ ไอ ที่เอาไว้แต่งภาพนะครับอย่างเช่นในส่วนของที่ผมทำภาพให้มันเป็น bokeh ไอตัวภาพซานตาคลอสอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าจะเป็น เอ ไอ ท้องฟ้าเปลี่ยนท้องฟ้าให้มันเป็นแบบโทนต่างๆ สีต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว เอ ไอ Ultra เอช ดี ขยายภาพอย่างเช่นถ่ายภาพนี้ภาพเล็กมาอยากจะ extend ภาพให้กว้างขึ้น อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว เอ ไอ Eraser นะครับผมที่มันสามารถลบวัตถุได้นะครับ ซึ่งการลบเนี่ยค่อนข้างเนียนพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าผ่านอยู่นะ ดังนั้นถ้าสมมติใครที่สนใจโทรศัพท์มือถือแบบสเปคต้องเป็นแบบ flagship อันเนี้ยผมมองว่ามันคือ flagship killer ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ และก็ราคาเนี่ยผมเพิ่งบอกแค่ตัว Ultra ไปใช่ไหมผมขอรูดราคาลงมาให้ดูฮึบ นะครับนี่คือราคาของทั้งคู่นะครับตัว F แปด Ultra เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับตัวแรมสิบสอง ส่วนตัวแรมสิบหกเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเขาก็จะมีราคาโปรลดลงมา หนึ่งพัน บาท ของแถมตามนี้เลยอย่างที่ผมบอกมีแถมจอแถมประกันตัวเครื่องแถมนู่นแถมนี่แถมนั่นของแถมประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทนะครับส่วนที่เป็นตัว F แปด Pro เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับตัวแรมสิบสอง รอมสองห้าหก แล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับแรมสิบสอง รอมห้าหนึ่งสองนะครับซึ่งก็จะมีโปรลดราคารุ่นละ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันแต่ว่าของแถมจะแตกต่างกันแล้วเขาจะได้ในส่วนของตัว Xiaomi Sound Outdoor นะครับสามสิบ วัตต์มูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ยังได้ในส่วนของตัว YouTube Premium สาม เดือนนะครับได้ Google One หนึ่งร้อย กิกจำนวน หก เดือน แล้วก็ตัว Spotify เนี่ยอีก สาม เดือนนะครับพูดง่ายๆก็คือของแถมเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดเลย ต่างกันแค่รุ่นพี่เนี่ยเขาได้หน้าจอมอนิเตอร์นะครับส่วนรุ่นน้องเนี่ยได้เป็นตัว Sound Outdoor และรุ่นพี่เนี่ยจะได้ Spotify สี่ เดือน รุ่นน้องจะได้ สาม เดือนครับซึ่งอันนี้ผมบอกก่อนเขาจะขายแค่เฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับก็จะมี มี ดอท คอม Lazada Shopee TikTok อะไรพวกนี้นะครับกดสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาอันนี้บอกก่อนนะ ซื้อ Early Bird อ่ะคุ้มสุดแล้วนะครับคือคุณได้ทั้งของแถม คุณได้จอคุณได้นู้นนี้นั้น คิดดูดิ ไม่ถึง สองหมื่น อ่ะคุณได้ของแถมหักลบอ่ะไม่ถึง สองหมื่น ได้ ซี พี ยู ตัวท็อปในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วผมน่าจะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า แม่งเป็นชิปที่แรงที่สุดในโลกนะวันนี้ เพราะผมลองเทียบกับ Dimensity Dimensity สู้ไม่ได้นะจ๊ะ ก็ลองดูกันละกันครับผมสำหรับวันนี้นะผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า รอบหน้าผมจะมีมือถือเครื่องไหนมารีวิวอีกรอติดตามชมได้เลย ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ